เมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้ซ่อนนูบจากเพื่อนของเรา แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Hide the Food ผมอาจจะพูดผิดหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะ ผมขอโทษด้วย แต่เป็นการซ่อนอาหารนะครับ จากบิ๊กนะครับ จากบิ๊กเพื่อนผม ที่รักในการกินเป็นอย่างมากนะครับโอเคเราจะมาซ่อนมะเขือยาวของผมจากเพื่อนนะครับ ทรัพยากรยังโหลดไม่เต็มที่ครับ เดี๋ยวฮะ ไม่แก้วเห็นตั้งแต่ ไลน์แล้วนะเอ้ยเดี๋ยวฮะ อันนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญสินะ เฮ้ยจำชื่อไม่ได้ละ ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะครับ เขาชื่อ เอนไดไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่เอนไดดิ เอ้ย กด E กัน มีอะไรอะ
Nope. Bruh.
อ๋อโอเค ขอฉายเดี่ยวนะครับเดี๋ยวผมขออยู่คนเดียวแล้วกันนะมันผมไม่ค่อยชอบอยู่กับคนหมู่มากผมมี introvert ชายคนนั้นก็มี introvert เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผมเอาอันนี้ซ่อนอาหารที่นี่ บอกเลยนะครับผมว่าเป็นการซ่อนที่ดีเลยทีเดียว ผมซ่อนเสร็จแล้วเราทำไงต่อ เพื่อนของเรากำลังมาไหม โอ้โหไม่นั่นนี่มันบิ๊กนี่นะบิ๊กนายเราจะกินของบ้านเราหมดไม่ได้นะบิ๊ก เหลวเพื่อนคุยกันก่อนไม่ได้เหรอบิ๊กลดน้ำหนักบ้างเอ้ยย่าเองบอกว่าน้ำหนักขึ้นสูงปี๊ดเลยนะเพื่อนลดน้ำหนักบ้างนะบิ๊กว่างเขาออกจากที่นี่ ว่าไงอะผมจะยกเพื่อนผมได้เหรอ โอเคผมได้10 เหรียญครับเดี๋ยวอันนี้บูลลี่เพื่อนคนอื่นไม่ได้ครับมีแต่บิ๊กคนเดียวครับที่อ้วนขึ้น <laughs> อย่าไปบอกบิ๊กนะบิ๊กไม่งั้นบิ๊กกำหมัดใส่ผมเลยนะ <laughs> อย่าไปบอกนะครับเดี๋ยวบอกนะ ปึ๊บรับนะครับ ก็แปลว่ารับใช่ไหมเก็บไว้ในนี้ ปึ๊บperfect เฮ้ยเอ้ายังไม่จ่ายเงินให้เลย ผมครับกับแพนเค้กนะครับโหชิวเกมเนี้ยผมได้20 ชิ้นอะ เปิด ตรงไหนเปิดได้เปิดไม่หมดโอ้ <laughs> เดี๋ยวเมินคนส่งอาหาร นี่ครับเอาไปเลยครับผม2 ชิ้นนี่มีปัญหาครับผม ชิวครับเดี๋ยวเรามาดูรถของเรากันดีกว่า โหรถโคตรเท่อะ เปิดกระเป๋าตังค์อันใหม่
Nope.
อู้มันวาร์ปกันเลยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ใช่ผมวางให้เพื่อนผมได้ไหมเพื่อนผมอยากกินอะไรเงี้ย ชิ้นที่2โผล่มาทีไรมันจะบอกตลอดเลยครับว่าเพื่อนผมจะมาตอนอีกกี่นาทีอุ้ย เช็ดแล้วไงเช็ดแล้วไง เอ้ย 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 มีอะไรเพื่อนพี่แต่จักรยานข้ายกไม่ได้ นี่ยกได้แล้วจักรยาน ขอปั่นกลับบ้านได้ไหมไม่แต่นี่ก็บ้านผมนี่หว่า งั้นขอสเก็ตบอร์ดกลับดิ เอาเดี๋ยววะ กลับด้านดิ เราจะขี่ไงอะ กลับด้าน เออสนใจแล้ว เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยในสุด เย่ไป ไป ไปไป จืบจืบจืบอันนี้ขี่สเก็ตบอร์ดแบบทันสมัยไม่มีใครเป็นอีกแล้วตอนนี้ หมายถึงไม่มีใครผิดปกติเท่าผมอีกแล้วนะ โอ้ย ตกใจเบิร์ดไอ โอเค มาเพื่อน โอ้โห ของทำไมต้องชิ้นใหญ่วะฮะ ชิ้นเล็กไม่ได้ ไม่น่าได้ ไม่ไหวอะไม่ไหวเดี๋ยวนี้ไหวอะไม่ไหว โอ้โห พัดขนาดนี้ เดี๋ยวนะบิ๊ก เดี๋ยวใจเย็น พิซซ่านี้ของฉัน เอ้ย นี่มันกาฟาโชใช่ไหมกาฟาโชผมจำชื่อได้ละ ถ้าเราผ่านอันนี้เราก็จะได้มาเจออันนี้นะ ซึ่งถ้าใครอยากดูว่าผมเล่นซ่อนแบบไหน หรือมีการโกงแบบไหนแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะโอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีอีก 99% ที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ